สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งนะครับวันนี้มาตามติดเรื่องของเจลีกครับกับประเด็นของชนาธิป สรงกระสินธ์ที่มีโอกาสได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกให้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยทีมได้เต็มเวลานะครับก็อยู่ได้สักประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถูกเปลี่ยนตัวออกและต้นสังกัดเนี่ยก็แพ้ให้กับกัมบะโอซาก้าไปศูนย์ต่อสองโดยเหลือผู้เล่นสิบคนด้วยนะครับจุดเปลี่ยนเกิดจากตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวคุยกันแบบลงรายละเอียดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับทางโทรุโอนิกิยังดื้อหรือเปล่ายังยึดปรัชญาของตัวเองอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเกิดจากปัญหาหลายด้านอันนี้ต้องคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันผมเคยทำคลิปแบบนี้เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วคนดูเยอะมากขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็จะต่อเนื่องจากตรงนั้นแหละครับก็จะหยิบความคิดตรงนั้นกับต้นต่อปัญหาเอามาคุยกันว่ามันต้องเปลี่ยนที่อะไรฟุตบอลเจลีกเนี่ยถ้าจะมองเรื่องการเปลี่ยนโค้ชนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนฟุตบอลไทยในบ้านเราแต่ปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของฟรอนตาเล่เนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่โค้ชอย่างเดียวเท่านั้นนะครับและฟรอนตาเล่เนี่ยค่อนข้างยึดติดกับแนวทางการทำงานเป็นองค์รวมและเรื่องของ ดี เอ็น เอ อย่างแท้จริงเลยนะครับคนที่โตมากับทีมเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับความไว้วางใจมันเกิดอะไรขึ้นกับทั้งหมดที่ผมจะเล่าในคลิปนี้อย่าลืมครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้งสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่เพิ่งจะเจอคลิปนี้และรู้จักช่องของเราคิดไซโค้งนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยใน Facebook ใน TikTok และก็ Website thinkcurve dot co ฝากกดติดตามทุกช่องทางส่วนสินค้าของโกหมึกนะครับนี่ครับหลากหลายเลยนะครับวันนี้ก็ คงแนะนำเดิมๆแต่ผมคิดว่าที่ผมชอบเนี่ยคงเป็นหมึกหยองนะครับเอาวันนี้นำหมึกหยองดีกว่าเพราะว่าหมึกหยองเนี่ยเป็นอะไรที่ควรจะมีติดบ้านไว้กินได้กับเมนูที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่ามีแอลกอฮอล์รวมถึงเด็กๆก็สามารถทานได้นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ผมว่าลงตัวมากกับการมีโกหมึกนะครับอยู่ในทุกกิจกรรมไม่ว่าจะชมเชียร์กีฬาดูหนังฟังเพลงนะครับรวมถึงถั่วต้มนี่ก็เป็นแพ็กเกจใหม่สินค้าใหม่ล่าสุดนะครับเป็นถั่วต้มในสไตล์ญี่ปุ่นของทางโกหมึกก็ลองซื้อหากันได้นะครับเพราะว่าเป็นถั่วต้มที่คุณไม่ต้องไปแกะเปลือกแล้วก็กินอร่อยนะครับแล้วก็เป็นถั่วต้มที่รสชาติเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของซอสโชยุเบาๆด้วยนะครับใครสนใจก็นี่เลยครับช่องทางนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรโมชั่นในช่วงนี้สแกน คิว อาร์ Code ได้ใครอยากที่จะกินฟรีก็ทุกสัปดาห์แจกให้แบบนี้สัปดาห์ละสองเซตนะครับแนวทางการเล่นหรือว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของแผนวิธีการนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดของฟรอนตาเล่ในมือของโอนิกิเวลานี้นะครับเพราะว่าจากเดิมแผนหลักของเขาที่เลือกใช้เป็น สี่ สาม สาม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรูปแบบการยืนตำแหน่งตามระบบบนกระดานเนี่ยมันกลายเป็น สี่ สอง สามหนึ่ง แถมในเกมล่าสุดบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้าเนี่ยนะครับไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆเลยแม้แต่คนเดียวโอนิกิก็เลือกจะใช้กองกลางเป็นตัวสกรีนบอลหน้าแผงหลังสองคนประกอบไปด้วยเคนโตะทาจิบานาดะและก็ทัตสึกิเซโกะในบทบาทกองกลางสไตล์ box to box นะครับขึ้นลงไม่มีหมดก็คือรับก็รับสุดบุกก็บุกสุดไม่มีใครรับหน้าที่เป็นตัวรับแบบแท้ๆเลยมีจังหวะเติมเกมรุกก็ต้องเติมจังหวะไหนต้องเล่นเกมรับก็ต้องวิ่งลงมาหน้าตั้งประจำการอย่างรวดเร็วหากแฟนบอลนึกภาพไม่ออกลองคิดถึงสมัยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้คู่หูอย่างแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดก็ได้นะครับอย่างสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เฟร็ดเนี่ยจะลงประจำการหน้าแผงหลังในยุคของโอเลกุน่าโซชานั่นคือตัวอย่างที่คล้ายคลึงที่สุดแล้วซึ่งความซวยเนี่ยก็จะไปตกที่แผงแนวรับทั้งหมดหากว่าสองคนนี้ไม่สามารถตัดเกมหรือว่าชะลอบอลก่อนจะเข้าพื้นที่สุดท้ายของทีมได้ก่อนหน้านี้เนี่ยโอนิกิเคยให้สัมภาษณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงการเล่นของฟรอนตาเล่เอาไว้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยผลงานของทีมถือว่าน่าผิดหวังมีหลายอย่างที่เขาพยายามจะสร้างมันขึ้นมาแต่ไม่ได้ผลดังนั้นจึงอยากกลับไปเริ่มต้นกันใหม่จากศูนย์รายงานข่าวจากสื่อในญี่ปุ่นนะครับอย่างฟุตบอลลิสต้าเนี่ยก็ได้มีการส่งทาคาชิเอโตะไปสืบเสาะข้อมูลในแคมป์เก็บตัวของฟรอนตาเล่ก็มีการบอกถึงแท็กติกคร่าวๆที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้นะครับว่าความท้าทายของฟรอนตาเล่ซีซั่นนี้เป็นความทะเยอทะยานตั้งแต่ขอให้ลูกทีมทำตามข้อเรียกร้องของโอนิกิที่ทางทีมงานเนี่ยคงไม่สามารถอธิบายรายละเอียดทั้งหมดได้แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือแนวรับตรงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีการยืนตำแหน่งที่แปลกออกไปเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเวลาที่ถูกคู่แข่งเนี่ยเล่นเกม pressing สูงใส่ด้วยการเอาบอลออกจากพื้นที่อันตรายให้ได้แน่นอนครับการใส่มิดฟิลด์ที่ออกบอลได้ดีอย่างทาจิบานาดะและก็เซโกะที่ไม่ถนัดเกมรับเนี่ยนะครับจะเข้ามาช่วยเรื่องการออกบอลแก้ press จากแผงหลังไปแดนบนโดยมีตัวรุกอย่างไดยะโทโนะชนาธิปแล้วก็อากิฮิโร่เอียนากะรับหน้าที่เป็นตัวบนคอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างไทเซมิยาชิโร่เกมช่วงแรกเนี่ยนะครับเหมือนว่าเจ้าบ้านกัมบะเนี่ยจะปล่อยให้ฟรอนตาเล่ครองเกมใส่แล้วก็ต่อกรด้วยเกมรับที่ยืนโซนเหนียวแน่นเลยนะครับแล้วก็รอจังหวะโต้แบบอดทน pressing การขึ้นบอลจากแนวรับของทีมเยือนเพื่อหวังให้เกิดความผิดพลาดแล้วก็ฉกฉวยโอกาสในการเล่นงานส่วนฟรอนตาเล่ครับก็ทำได้แค่ต่อบอลป้อไปป้อมาแล้วก็ลงเอยอีรอบเดิมครับหวังให้ชนาธิปเนี่ยเป็นตัวถ่างโซนแนวรับคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลหรือว่าการลากตะลุยซึ่งสิ่งที่เจทำได้ดีในช่วง สิบห้า นาทีแรกนะครับเป็นการเรียกใบเหลืองจากทางเนต้าเลวีกองกลางตัวรับฝั่งเจ้าถิ่นรวมไปถึงการให้บอลจังหวะเดียวแบบไม่หวงบอลหน้าที่ของโทโนะและก็มิยาชิโร่จะคอยสลับกันนะครับเพื่อสอดหาพื้นที่ทำประตูในกรอบเขตโทษบวกกับวิ่งไล่กดดันกองหลังคู่แข่งแล้วก็รอบอลที่ป้อนมาจากเอียนากะและชนาธิปที่ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่พอเจ้าบ้านเนี่ยเริ่มจับจังหวะได้เกมของฟรอนตาเล่ก็เกิดอาการช็อตเลยนะครับช็อตแบบตึงมือเลยครองบอลได้แต่จบไม่ได้เหมือนเดิมแถมโดนสวนแต่ละดอกเนี่ยนะครับกลางสองคนหน้าแผงหลังไม่เคยตัดฟาวหรือว่าตัดบอลได้แบบเข้าตาสักครั้งหนึ่งเล่นเอากองหลังมีอาการป้อแป้ตั้งหลักแทบไม่ทันเนื่องจากว่า บอลของคู่ต่อสู้เนี่ยมันทะลุมาเร็วมากครับยิ่งแบ็กสองฝั่งเติมขึ้นไปช่วยเกมบุกอีกก็ยิ่งเป็นภาระหนักของคู่เซนเตอร์อย่างชินทาโร่คุรุมายะและก็ทาคุมะโอมินามินะครับซึ่งยืนอยู่สองคนนะครับคราวนี้มาที่เรื่องของความผิดพลาดรายบุคคลบ้างนะครับการเลือกใช้มิกิยามาเนะลงเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาก็จะได้ประโยชน์เรื่องการเติมเกมบุกและการออกบอลได้เสียคือเขากล้าแทงบอลนะครับในจังหวะที่วัด ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยเขากล้าเสี่ยงจาก vision ในเกมรุกที่เหนือชั้นของเขาแต่มันก็แลกมาด้วยเกมรับที่ลงมาป้องกันตำแหน่งของตัวเองไม่ทันเหมือนกันครับยิ่งพอขาดทางเจเซียลเซนเตอร์ตัวต่างชาติที่เป็นตัวหลักแล้วก็เลือกเอาคุรุยามะที่เล่นแบ็กซ้ายมากกว่ามายืนพอดวลกับกัมบะเข้าไปนานๆครับเจ้าบ้านก็เริ่มจับทางได้ว่าควรจะเลือกเจาะทางฝั่งไหนก็ได้เพราะว่ารั่วหมดเลยครับทั้งซ้ายและขวาคราวนี้การเสียประตูลูกแรกเนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นมาจากยามาเนะที่เติมขึ้นไปช่วยเกมบุกแล้วลงมารับไม่ทันจนทีมเนี่ยเสียลูกเตะมุมพอประกบตัวกันพลาดก็โดนโขกเข้าไปง่ายๆนะครับตามหลังไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยฟรอนตาเล่ไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากทวงประตูคืนก็เปิดเกมบุกเต็มสูบกองหลังก็เหลือทิ้งไว้แค่คู่เซนเตอร์แบ็กก็เติมลอยแบบเต็มที่เลยเซนเตอร์บางจังหวะก็ต้องดันขึ้นไปช่วยเป็นตัวเลือกในการออกบอลเวลาโดนสวนทีเนี่ยนะครับลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำช่วงแรกนะครับที่ดูเนี่ยฟรอนตาเล่ไม่มีตัวตัดเกมแบบมืออาชีพที่เรามองเห็นปัญหาใหญ่ๆนะครับบอลจะทะลุจากแดนบนไปถึงแดนหลังเร็วมากโดยเฉพาะบอลทางลึกยิ่งขาดเซนเตอร์อาชีพไปหนึ่งตำแหน่งจังหวะการสกัดบอลเข้าบอลหรือว่าดักทางล้วนทำได้แบบทุลักทุเลไม่เคยพ้นโซนอันตรายนะครับต้องมีจังหวะสองตลอดจังหวะโดนคู่แข่ง pressing หนักทั้งตัวของโอมินามิและก็คุรุมายะเนี่ยจะออกอาการโลกแบบชัดเจนเวลาเสียบอลกลางทางหลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วการเสียลูกสองก็มาจากจังหวะที่กองกลางตัวรับเข้าไปบังทางยิงไกลของทางฮวนอาราโน่ไม่ทันจนมีเวลาให้เลือกปั่นเข้าเสาสองนี่แหละครับฟรอนตาเล่จึงต้องยิ่งโหมเกม overload ผู้เล่นแนวรุกมากขึ้นไปอีกหวังเดิมพันว่าไม่ได้คืนก็เตรียมรอโดนลูกฝังแลกกันไปเลยก่อนหน้านี้ครับเจเซียวเนี่ยเคยพูดถึงการเล่นที่ผิดพลาดของทีมเอาไว้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามันมีการเล่นที่ต้องใช้ความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เสี่ยงไปพร้อมๆกันซึ่งผู้เล่นบางรายก็ยังลังเลที่จะทำแบบนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดหลายครั้งมันก่อให้เกิดแรงผลักดันภารกิจของผู้เล่นที่ท้าทายมันจะเข้าใจและทำได้ถูกต้องมากกว่าหากเรียนรู้จากความผิดพลาดในการเล่นที่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นผู้เล่นหลายคนพยายามทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะถึงจุดที่โค้ชนั้นพอใจจากคำพูดนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าโอนิกิผู้จัดการทีมฟรอนตาเล่เนี่ยไม่ได้สนใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วพร้อมจะเดินหน้าตามแนวทางที่เขาเนี่ยคิดว่ามันถูกครับสั่งให้ผู้เล่นเสี่ยงเล่นในสิ่งที่เขาเชื่อแล้วหวังจะให้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนในการสอนตัวของนักเตะและตัวของเขาเองว่าต้องทำมันไป จนกว่าจะสำเร็จครับแต่ว่าผลการแข่งขันตอนนี้เนี่ยมันไม่มาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะฝืนได้ถึงเมื่อไหร่ครับกับแนวทางที่คิดว่ามันถูกแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อผลไม่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับจากนั้นมาส่วนสุดท้ายของชนาธิปกันบ้างนะครับสถานการณ์ช่วงท้ายเกมของฟรอนตาเล่เนี่ยย่ำแย่ลงไปอีกเมื่อเซนเตอร์แบ็กอย่างคุรุมายะเนี่ยมาโดนใบเหลืองที่สองจากการพยายามเข้าเสี่ยงตัดบอลแล้วพลาดครับแล้วก็ไปเข้าหนักใส่ผู้เล่นของทางกัมบะโอซาก้าแบบจังๆไม่รอดนะครับโดนค่าโทษจากผู้ตัดสินก็เหลือสิบคนตรงนี้ครับโอนิกิเนี่ยก็ต้องหาเหยื่อในการเปลี่ยนตัวเพื่อแก้เกมครับแน่นอนว่าหวยต้องไม่ออกที่ชนาธิปแน่นอนเหมือนอย่างเคยๆเพราะว่าไม่มีผลงานในการสร้างเกมบุกที่จับต้องได้พอดีในเกมนี้ครับเหมือนจะเลือกเหลือผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเอาไว้เพื่อไม่ให้กระแสการต่อต้านจากแฟนบอลเนี่ยแรงขึ้นไปอีกทั้งที่เอียนากะเนี่ยหมดสภาพไม่เหลือแรงตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงของเกมแล้วด้วยซ้ำนะครับไล่บอลก็ไม่ได้ออกบอลก็ไม่เข้าเป้าแถมทำให้เกมรุกของทีมเสียจังหวะตายกลางทางตลอดการเล่นของชนาธิปที่พยายามเล่นบอลจังหวะเดียวเสียบอลให้ยากที่สุดก็มาจากความเกรงใจของเจด้วยส่วนหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นแต่แน่นอนครับด้วยวิธีการเล่นมันต้องเป็นแบบนั้นครับมันไม่เหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ที่เจทำได้ดีคือกล้าเล่นกล้าลุยมันไม่เหมือนกันครับกับเกมจังหวะนี้เพราะมันต้องการบอลไปให้เร็วที่สุดแล้วพอเจเก็บบอลไว้นานกับตัวเนี่ยเดี๋ยวเยนากะก็เก็บบอลไว้นานอีกมันก็กลายว่าฟุตบอลเนี่ยไปข้างหน้าได้ค่อนข้างยากเพราะว่าสถานการณ์ที่กัมบะนำเนี่ยเขาก็เล่นเกมรับก่อนหน้าที่เขาจะนำเขาก็เล่นเกมรับอยู่แล้วนะครับไม่มีช่องให้เจาะง่ายๆซึ่งสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับเขาก็โดนกำชับมาจากตัวของผู้จัดการทีมด้วยเหมือนกันตามที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าพอเจให้บอลไปปุ๊บเนี่ยบางทีให้ไปแล้วก็อยากได้บอลคืนมาอีกทีหนึ่งเพื่อจะเรียกความมั่นใจแต่เพื่อนก็อาจจะไม่ส่งคืนมาให้แล้วเพราะเลือกที่จะไปฝากบอลกับคนอื่นซึ่งเจก็คิดว่าเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้ผิดนะครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าแต่เจก็พูดถึงประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลเนี่ยแบบอยากให้ไปก่อนแล้วค่อยหาจังหวะทำของตัวเองแล้วก็หาจังหวะจ่ายของตัวเองซึ่งก็ไม่โทษโค้ชไม่โทษเพื่อนเพียงแต่ว่าเจเนี่ยต้องเล่นในแบบของตัวเองให้เพื่อนแล้วก็โค้ชเนี่ยดูให้ได้พูดแบบจริงๆเลยนะครับว่าตอนนั้นเจก็บอกว่าเขาไม่กลัวว่าจะสู้คนอื่นไม่ได้เพียงแต่ว่าเจเนี่ยต้องเล่นในแบบของตัวเองให้มันออกมาดูดีให้ได้เพื่อให้โค้ชและก็นักเตะมั่นใจซึ่งมันอาจจะไม่ได้ง่ายในทุกๆเกมเพราะสถานการณ์ในแดนบนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันในแต่ละนัดแน่นอนครับว่าต่อให้ผลงานส่วนตัวพัฒนาขึ้นมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดภาพรวมของทีมยังย่ำแย่อยู่แบบนี้ชนาธิปที่เป็นนักเตะอาเซียนได้รับโอกาสลงสนามเพื่อประโยชน์ทั้งเรื่องของการตลาดแล้วก็การสร้างสรรค์เกมเนี่ยย่อมโดนหางเลขจากกลุ่มแฟนบอลฟรอนตาเล่ไปด้วยในไม่ช้าแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดภาพรวมผลงานของทีมมันยังย่ำแย่แบบนี้นะครับจากเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ตอนนี้มาอยู่ในกลุ่มครึ่งล่างของตารางคะแนนมันเป็นอะไรที่แน่นอนครับแฟนบอลคงรับไม่ได้ถามว่าเขาเชียร์ต่อไหมเขาเชียร์ต่อเพราะเขารู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยมีหลายอย่างตัวหลักเจ็บด้วยแต่วิธีการในการประคองทีมเพื่อรอนักเตะฟูลทีมมันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นที่ผมพยายามจะสื่อสารนะครับว่าฟรอนตาเล่ไม่ได้ขึ้นบอลเหมือนเดิมและแน่นอนครับจังหวะแดนบนถ้ามันปรับเปลี่ยนได้หมดแล้วเนี่ย ทุกๆอย่างมันไม่ได้ง่ายสถานการณ์ของชนาธิปเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงสนามได้โอกาสมากขึ้นแต่ถ้าผลงานของทีมยังไม่ดีนะครับแรงเหวี่ยงมันจะส่งกลับมาที่ตัวเจไม่โดนมากก็โดนน้อยนะครับเพราะแน่นอนแหละสิ่งหนึ่งนะครับที่เจถูกตั้งคำถามอยู่และก็ยังไม่สามารถตอบได้แบบชัดเจนก็คือค่าตัวที่มหาศาลแต่ยังทำผลงานได้ไม่ตามเป้าเรื่องนี้เราเป็นคนไทยเราเชียร์ชนาธิปนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ที่คนญี่ปุ่นเขาก็มองมากับการที่ ทีมใหญ่อย่างฟรอนตาเล่ลงทุนกับนักเตะไทยคนหนึ่งเราหวังอย่างเดียวนะครับว่าโอนิกินั้นจะปรับแท็กติกวิธีการเล่นแล้วเข้าทางกับนักเตะในชุดนี้ที่ยังต้องประคองทีมไปอีกสักพักหนึ่งครับแล้วให้ผลงานมันกลับมาเพราะถ้าเกิดผลงานไม่กลับมานะครับผมก็บอกเหมือนเดิมครับว่าสุดท้ายฟุตบอลมันไม่มีอะไรมากนะครับเปลี่ยนระหว่างฤดูกาลเปลี่ยนอะไรครับหนึ่งเปลี่ยนแผนการเล่นซึ่งวันนี้น่าจะมีการปรับเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้วดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนักเตะนักเตะมีการหมุนไหมก็เริ่มพอมีให้เห็นบ้างเหมือนกันแต่ถามว่าโอกาสในการกล้าปรับเปลี่ยนเยอะกว่านี้ไหมผมยังไม่เห็นจากมุมของโทรุโอนิกินะครับและก็สามถ้ามันไปไม่ได้จริงๆมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวของโค้ชครับ จะเปลี่ยนแบบไหนล่ะซึ่งถ้าโค้ชเปลี่ยนแนวคิดแล้วผลงานยังไม่ดีขึ้นมันก็ต้องเปลี่ยนที่โค้ชคือหาคนใหม่มาทำเพื่อทำให้จุดเปลี่ยนมันเกิดให้มันเกิด turning point ใหม่ๆกับฟรอนตาเล่ที่อาจจะถึงเวลาอยู่ในช่วงตันก็ได้ครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ทั้งประสบความสำเร็จและก็ช่วงท้ายๆเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงนะครับกับช่วงฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงฤดูกาลก่อนหน้านี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับต่างๆมันต่อสถานการณ์นักเตะไทยในเจลีกไม่ได้ง่ายคนที่จะไปก็ต้องดูทิศทางตัวอย่างจากคนที่อยู่นี่แหละครับว่าการต่อสู้มันมีหลายปัจจัย ที่เป็นปัญหาและก็แน่นอนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในจุดที่เขาอยากจะใช้งานเราเขาจะเปิดใจแต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเราไม่ใช่ช้อยหลักเนี่ยเราทำงานหนักในสนามยังไม่เพียงพอนะครับลงไปในการลงเล่นแต่ละเกมเนี่ยมันต้องลงไปแก้ไขช็อตเฉพาะหน้าด้วยตัวเองและต้องทำให้เข้าโจทย์โดยที่มันพลิกแพลงแล้วเขาเห็นว่าสิ่งพวกนี้ถ้าเขาไม่ได้สั่งแล้วเราแก้ไขให้เขาได้ซึ่งมันคงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับซึ่งเล่นค่อนข้างเป็นระบบและก็ค่อนข้าง fix ว่าจะไปตรงไหนเขาจะมีโจทย์ค่อนข้างเยอะด้วยความละเอียดของญี่ปุ่นบางทีอาจจะมีข้อเสียบางอย่างที่อาจทำให้เจเนี่ยก็เหมือนถูกล็อกตัวเองไว้ไม่มีอิสระในการที่จะ create หรือว่าสร้างสรรค์ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของเจก็ยังมีโอกาสได้ลงเล่นถ้าเกิดเทียบกับทางฝั่งของสุภโชคนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นง่ายๆเลยในช่วงนี้แล้วก็โอกาสถ้าไม่ลงเล่นเป็นสำรองเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้เป็นตัวหลักง่ายๆเลยนะครับเอาใจช่วยนักเตะไทยทั้งสองคนในเวทีเจลีกนะครับยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางนะครับกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook YouTube และก็ TikTok รวมถึงเว็บไซต์ด้วยแล้วก็นี่ครับสินค้าโกบืดนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับหลากหลายรสชาติจริงๆก็ซื้อกันได้เลยนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นช่วงนี้จริงๆมันมีหลายอย่างนะครับที่ไม่ใช่ปลาหมึกอย่างเดียวเนี่ยครับ มีถั่ว ซึ่งถือว่าเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆนะครับแล้วถั่วเนี้ย คนก็ชอบว่ากินกับกาแฟก็อร่อยนะครับมันมีเมนูค่อนข้างหลากหลายยังไงอย่าลืมติดตามกันได้นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสแกน คิว อาร์ Code มาในช่องทางนี้ได้เลยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ